ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ดวงตะวันยังไม่ทันพ้นขึ้นขอบฟ้า วันนี้นับเป็นวันพักผ่อนศิษย์สำนักทำให้เวทีประลองมีผู้คนน้อยกว่าปกติ เหตุที่เมื่อวานเวทีประลองคึกคักเพราะยู่หลานขึ้นไปบนเวทีทำให้มีบุรุษมากมายมารุมล้อมนาง ถ้าอยากได้เวทีประลองที่ใหญ่ที่สุด ยู่หลานชี้ไปยังเวทีประลองขนาดใหญ่ที่อยู่ศูนย์กลาง เฉินเซี่ยงนำผลึกศิลาออกมาประมาณ 200,000 ผลึกศิลาเพื่อเปิดใช้งานเวทีประลอง บนเวทีประลองจะมีข่ายพลังคอยคุ้มกัน มันต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อน ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่จะใช้มันก็ต้องใส่ผลึกศิลาเข้าไป หากไม่มีข่ายพลังป้องกันอย่าว่าแต่นักสู้ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่เลย ขนาดนักสู้ในขอบเขตนักสู้แท้จริงยังสามารถทำลายเวทีประลองได้ ห้ามใช้อาวุธหากตกเวทีหรือหมดสติก็นับว่าแพ้ เหลิงยู่หลานกระโดดขึ้นไปบนเวที นางกำหมัดแน่นพลางกล่าวอย่างตื่นเต้น เฉินเซี่ยงเดินขึ้นไปบนเวทีก่อนยิ้มพลางกล่าว ดี เซี่ยนเซี่ยนเจ้าเป็นคนสั่งเริ่ม การประลองครั้งนี้เป็นการประลองกับยู่หลาน เฉินเซี่ยงจะไม่ใช้อาวุธเทพทั้งสามและจะไม่หยิบยืมพลังของหลงซี่อีเพราะจะเอาเปรียบยู่หลานจนเกินไป ท่านพี่ ท่านสัญญากับข้าแล้วนะอย่าได้ออมมือตั้งแต่ต้น อย่าทำลายสัญญาที่ให้ไว้กับข้า ยู่หลานกล่าวอย่างจริงจังเพราะนางกลัวเฉินเซี่ยงจะออมมือ เฉินเซี่ยงงบยักหน้าด้วยสีหน้าจริงจัง เมื่อเห็นท่าทางของเฉินเซี่ยง รอยยิ้มที่งดงามพลันปรากฏขึ้นบนใบหน้าของยู่หลานอีกครั้ง เซียนเซียนกังวลเป็นอย่างมาก แม้เฉินเซี่ยงและยู่หลานจะเป็นพี่น้องกัน แต่นางรู้ว่าการที่เฉินเซี่ยงรับยู่หลานเป็นน้องร่วมสาบานต้องมีเหตุผลบางอย่าง อีกอย่างยู่หลานก็ชอบเฉินเซี่ยงมาก ทำให้เซียนเซียนต้องยอมรับความสัมพันธ์ของทั้งสองไปโดยปริยาย เริ่มได้ เซียนเซียนตะโกนขึ้นเบาๆนางเฝ้ารอการประลองเช่นนี้มานานแล้วเพราะความแข็งแกร่งของยู่หลานกับนางนับว่าเท่าเทียม แม้นางไม่ต้องประลองเองก็ย่อมทราบว่านางกับเฉินเซี่ยงนั้นห่างกันขนาดไหน ทันทีที่สิ้นเสียงเซียนเซียน ยู่หลานที่ยืนอยู่เบื้องหน้าก็หายไปในฉับพลัน เฉินเซี่ยงหวนนึกถึงการต่อสู้ของยู่หลานในโลกธรรมดาสามัญ ครั้งนั้นนางเอาชนะได้ด้วยความเร็ว เฉินเซี่ยงเร่งโคจรปราณเพราะความเร็วของยู่หลานนั้นรวดเร็วจนไม่อาจสัมผัสถึงนางได้ นางเคลื่อนไหวไปรอบๆเวทีแต่ละก้าวที่นางสัมผัสพื้นล้วนแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินเสียง แต่สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงประหลาดใจมากที่สุดคือยู่หลานสามารถปกปิดกลิ่นอายของนางได้ การใช้ทักษะที่ทรงพลังเช่นนี้ทั้งยังปกปิดกลิ่นอายของตนได้ นั่นแสดงให้เห็นถึงความสามารถของยู่หลานในการควบคุมปราณในร่างกาย นี่ อย่าเอาแต่ซ่อนตัวหน้า จู่ๆพลันเกิดเสียงระเบิดดังสนั่น ใต้ฝ่าเท้าของเฉินเซี่ยงระเบิดพลังงานที่รุนแรงออกมาจนทำให้ร่างกายของเขาสั่นเทา คลื่นพลังกระจายไปทั่วทิศจนทำให้เวทีประลองสั่นสะเทือนเล็กน้อย เฉินเซี่ยงควบกลั่นปราณมังกรไว้ที่มือทั้งสองข้าง ยิ่งเขาควบกลั่นปราณมังกรของเขาก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น และยิ่งทำให้เวทีสั่นสะเทือนมากขึ้นเช่นเดียวกัน นี่คือปราณมังกรที่ทรงพลังหลงเซี่ยอีเคยกล่าวว่าหากเป็นมังกรที่ทรงพลังมากๆปลดปล่อยปราณมังกรออกมาย่อมเหล่าสามารถทำลายล้างโลกได้ และยามนี้ถึงเวลาที่เฉินเซี่ยงจะลองใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นในการต่อสู้ เมื่อเฉินเซี่ยงเริ่มจำลองเขาก็คำนวณตำแหน่งที่ชกหมัดเข้าใส่ยู่หลานอะไรน่ะ เฉินเซี่ยงชกหมัดออกไปอย่างรวดเร็วจนเข้ากระทบกับแก้มของยู่หลานจนเกิดเสียงดังสนั่น ด้วยแรงปะทะจากการจู่โจมทำให้ร่างของยู่หลานหมุนปลิวก่อนกระแทกเข้ากับพื้นเวทีอยู่หลายตลบ แต่ด้วยเวทีประลองมีขนาดใหญ่มากทำให้ยู่หลานไม่ตกลงจากเวที ยู่หลานรู้สึกมึนหัวใบหน้าของนางปรากฏรอยไม่ยู่หลานกระอักโลหิตยามนี้นางรู้สึกพอใจเป็นอย่างมากเพราะเฉินเซี่ยงทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับนาง เฉินเซี่ยงถึงกับใช้ปราณมังกรตั้งแต่เริ่มต่อสู้ หากว่านางไม่ได้แข็งแกร่งมากนางย่อมไม่อาจต้านทานปราณมังกรที่รุนแรงเมื่อครู่ได้จนกระทั่งตกเวทีไปแล้ว เมื่อเห็นยู่หลานลุกขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงถึงกับขมวดคิ้วแน่นหมัดที่เขาชกออกเมื่อครู่แฝงด้วยปราณมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดแต่นั่นกลับไม่เป็นปัญหาสำหรับนางเลย แม้โลหิตมังกรขาวภายในร่างกายของนางจะเบาบางแต่นั่นก็ทำให้ร่างกายของนางแข็งแกร่งมากถ้าเกิดโลหิตของนางตื่นขึ้นตัวเจ้าทีไร้เกราะเทพเต่าทมิฬย่อมอ่อนแอกว่านางนี่แหละความแข็งแกร่งของตระกูลมังกรขาว ตระกูลมังกรขาวเราในตระกูลมังกรจักรพรรดินั้นแข็งแกร่งมาก หลงซี่อีกกล่าวอย่างภาคภูมิ จู่ๆร่างกายของยู่หลานก็ระเบิดปราณน้ำแข็งที่น่าสะพรึงกลัวออกมาทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกหนาวสั่น เมื่อเจอกับความหนาวเย็นระดับนี้ จิตวิญญาณเพลิงจักรวาลภายในร่างของเขาจึงจุดเพลิงขึ้นเพื่อขับไล่ความหนาวเย็นออกไป ยู่หลาน ข้าจะทำให้เจ้าสูญเสียความมั่นใจเอง เฉินเซี่ยงยิ้มอย่างโหดเหี้ยมทำให้ยู่หลานและเซี่ยนเซี่ยนขมบดคิ้วแน่น ยู่หลานหายไปจากตำแหน่งของนางในฉับพลัน เพียงพริบตานางก็ปรากฏตัวขึ้นที่ข้างกายของเฉินเซี่ยงก่อนจะชกหมัดที่แฝงด้วยปราณเยือกแข็งของนางเข้าใส่แก้มของเฉินเซี่ยง หมัดของนางชกเข้าที่ใบหน้าของเฉินเซี่ยงอย่างรุนแรงกระทั่งปรากฏผลึกน้ำแข็งขึ้นที่ใบหน้าของเขา หมัดของนางแฝงด้วยปราณเยือกแข็งที่ทรงพลังเป็นอย่างมากกระทั่งผลึกน้ำแข็งเข้าปกคลุมใบหน้าของเฉินเซี่ยง หมัดเยือกแข็งของยู่หลานทรงพลังเป็นอย่างมาก ปราณเยือกแข็งของนางทำให้เกิดกระแสลมพัดเข้าใส่เฉินเซี่ยงและแช่แข็งภายในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วจนยามนี้เฉินเซี่ยงสามารถขยับใบหน้าได้เพียงครึ่งซีกเท่านั้น อย่าได้ดูถูกข้า ยู่หลานกล่าวอย่างเย็นชาก่อนหมัดของนางจะระดมเข้าใส่ใบหน้าของเฉินเซี่ยงอย่างบ้าคลั่ง นางเคลื่อนไหวได้รวดเร็วจึงถึงขนาดแทบจะมองไม่เห็นหมัดของนาง ไม้หันอากาศผ่านไปเพียงพริบตาหมัดกว่าร้อยก็ระดมเข้าใส่เฉินเซี่ยงอย่างบ้าคลั่ง ทั้งแต่ละหมัดล้วนแฝงไปด้วยปราณที่เย็นเสียดกระดูก เฉินเซี่ยงถูกจู่โจมอย่างต่อเนื่องจนทำให้เกิดผลึกน้ำแข็งขึ้นบนตัวเขาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ปราณที่เย็นเสียดกระดูกเหล่านั้นยังแทรกซึมเข้าไปในร่างจนทำให้ร่างกายของเขานิ่งแข็ง ตอนนี้เฉินเซี่ยงรู้แล้วว่าเหตุใดยู่หลานถึงกล้ากล่าวว่านางสามารถเอาชนะพยัคฆ์เขี้ยวโลหิตได้ ด้วยความแข็งแกร่งในระดับนี้รวมกับความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวของนาง บางทีพยัคฆ์เขี้ยวโลหิตอาจไม่สามารถตามการเคลื่อนไหวของนางได้ทันกระทั่งตัวมันเองถูกแช่แข็งไป นี่เหรอทักษะเทพเหมันที่ทรงพลัง หากเจ้าไม่มีจิตวิญญาณเพลิงจักรวาล บางทีเจ้าอาจจะสิ้นสติจากความหนาวเย็นไปแล้ว เป่ยยู่อุทานขึ้นด้วยความเย็นที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ทำให้นางตกตะลึงทั้งยังรู้สึกตื่นเต้น ผ่านไปไม่นานเฉินเซี่ยงก็ถูกแช่แข็งอยู่กับที่ทั่วร่างของเขาถูกเกาะกุมไปด้วยน้ำแข็งหนา แต่ยังนับว่าโชคดีที่จิตวิญญาณเพลิงจักรวาลของเขายังสามารถดูดซับปราณได้ทำให้มันจุดเพลิงขึ้นในร่างเพื่อขับความเย็นภายในออก แขนของเฉินเซี่ยงเริ่มขยับได้อีกครั้ง เขาคว้าจับข้อมือของยู่หลานอย่างรวดเร็วก่อนจะโยนนางออกไปอย่างแรง หลังจากที่นางถูกโยนออกมาและหยุดยืนได้อย่างมั่นคงที่ขอบสนาม ดวงตาคู่งามของนางกลับเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เฉินเซี่ยงยังสามารถขยับตัวได้ทั้งยังใช้ความแข็งแกร่งของตนได้ นั่นหมายความว่าการจู่โจมของนางเมื่อครู่ไม่มีผลกับเฉินเซี่ยงมากนัก เฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกก่อนที่เปลวเพลิงจะลุกโหมขึ้นทั่วร่างจนทำให้น้ำแข็งที่เกาะกุมตัวเขาอยู่ระเหยหยกลายเป็นไอ ใบหน้าของเขาปรากฏรอยฟกช้ำเพราะการจู่โจมที่รุนแรงของยู่หลาน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ